อ่าก็ตามสวัสดีท่ามือชอมด้วยนะครับดูกับผมช่องพัท่ิชนี่ชารุนีนะครับพอดีว่าอาจจะเสียงเบาหน่อยเพราะว่าเสียงหายนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมเดือ l คลาวนะครับก็เดือ l คลาวแปลว่าตัวตลกนะครับเนี่ยนะครับนะครับผมจะกดเข้าไปเล่นเลยน,นะครับดูจากประวัติแล้วก็น่าจะน่าเล่นน่าดูนะครับก็แบบนี้มันมีความสามารถอย่างนี้ก็คืออะ จะมีตำรวจอะไปยิงตำรวจไปยิงอะไรนะเดอะคลาวได้ก็คือตัวตัวตลกนะครับภาษาอังกฤษนะครับโอ้ยอันนี้จะเริ่มเกมนะตอนนี้ก็ผมแนะนําแบบนี้นะครับแบบนี้ยมีคนเล่นเยอะนะครับนะครับดูนะเล่นเยอะนะครับดูนะครับดูนะครับมันเป็นคนไทยนยเนี่ยคนไทยใครที่อยากเป็นเพื่อนผมมา ผมจะบอกชื่อนะชื่อชื่อผมก็คือตัวนี้เลยนี่ๆๆ P E A z R Y เนี่ยทีมตามเลยนะครับก็ใครที่อยากเป็นเพื่อนผมนะแต่เสียใจด้วยนะครับมีสองร้อยคนเต็มแล้วนะครับไม่เป็นไรถึงแม้ว่าจะมีสองร้อยคนเต็มแล้วก็แนะนํานะครับดูคลิปได้นะครับดูคลิปเพื่อความสนุกแล้วก็ความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้างั้นเดี๋ยวพวกเราไปนี่ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับอันนี้คือให้เลือกแมปนะครับมันมีอันใหม่นะครับมีแมปใหม่เออมีแมปเก่ามากนะครับพี่น้องก็ไม่รู้ใครจะได้เป็นตัวต,วต,วต,วตวลกนะครับมาสุ่มกันนะครับโอเคมาสุ่มนะครับถ้าเป็นชื่อผมนะผมก็จะเป็นนะครับพอดีว่าเสียงอ่อนไปนิดหน่อยโอ้ผมไม่ได้เป็นนะครับย๋ยวผมจะซื้อไม่เชื่อเลยไมส่สมเหตไป มาในเวลาทำเล่นครับพนะี่น้องก็ไม่มีอะไรให้มากเล่นเฉยๆนะครับอันนี้ผมทำคลิปเพื่อเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับการเล่นนะร,รับชมให้ให้ให้สนุกนะครับเปิดรับชมเพื่อความบันเทิงด้วยผมไม่ค่อยได้พูดเก่งเท่าไหร,ร่นะพอดีว่าอะไรนะเสียงอ่อนนิดนึงนะครับเพราะว่า เสียงผมไม่ได้ไว้่ชัดเพราะว่าเนื่องจากว่าผมไปตะโกนเรียกเพื่อนมานะเสียงมันดังมากเนี่ยครับมันมีการอัปเกรดน,นะครับน้ำเป็นสีแดงปกติน้ำจะเป็นสีฟ้ากันนะครับก่อนแอบตวตวลกันะครับตลบจะใกล้เกิดแล้วครับพี่น้องแต่ผมรู้ว่าไม่เกิอตรงไหนนะผมดูทั้งหมดเลยเอาละครับพี่น้องผมขอแอบไปแอบตรงนี้ก่อนครับ ไม่รู้จะเล่นกีตาร์ดีไม่แน่ใจนะคับอ้ยนะครับตอนนี้นะครับตัวเิ่มได้ราค่าแล้วได้ราค่าแล้วทำลิปอยู่ ตะโกนนะโอ้โห,หนี่นิ่งรถเลยพี่น้องอุ้ยเสียงหายเสียงไม่มีแล้วถมจะพูดอะไรได้ไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ย,ยตัวตลกจงมุนกับพี่น้องระวังตัวตลกด้วยนะครับมันจะเอ๋นี A ่ไล่ฆ่าคนนะครับเสียงหายนี่เพื่อนตะโกนทำไมวนะเอา,เอาจริงๆนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแมปนี้เก่งเท่าไหร่นะครับ เสียงหายอยู่ที่แต่ผมรู้ที่ผมรู้ที่ซ่อนนะครับที่ซ่อนมันจะอยู่ตามถ้ำนะครับแล้วที่ปีนก็อยู่ตรงนี้นะครับนะครับเสียงก็ไม่ค่อยได้ดีแล้วเสียงหายเออ้าวมเข้าไม่ได้แจ้งทำเดือดแป๊บนะคบพี่นงนะครับ,นะรบแจ้ง แบบนี้นะคบก็ไม่มีอะไรให้มากเล่นเท่าไหร่นะครับอ่านี่คือําม,อมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเลยนะใครที่ชอบและชมคลิปนี้มากๆอย่าลืมกดติดตามช่าผมนะครับติดตาม,มเยอะนะครับขอติดตามมาเยอะนะครับพระเจ้าจช่วยผมหน่อยนะครับไม่ใช่แต่ผมผมขอ,อยุญาชื่อแบบฮานูนก่ันจะได้ปลอดภัยที่สุด เหมาะสำหรับการแอบนะครับการแอบตึเคราตัวตลกนะครับนี่ที่แอบรับๆเนี่ยครับที่แอบรับๆอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับที่รับใครสนใจข้อในแบบเนี้ยผมไม่รู้ทิ้งเรื่องไงก็เขียนตามผมน,นะครับเดี๋คราวนะครับใครใครเก่งภาษาอังกฤษก็ไม่ต้องพิมพ์นะครับผมก็ ผมก็เก่งภาษาอังกฤษแค่นิดหน่อยเองนะครับผมเก่งภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะผมไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่แต่ที่รู้ก็คือที่รู้รู้ก็คือผมแบบไปเรียนนี่น,นี่มาอะไรนะภาาษไปเรียนนี่นมาภาษาอังกฤษนะไม่ค่อยได้เก่งเท่าไหร่เฮ้ยตัวตลกอยู่นู้นผม,ผมต้องแอบนะครับห้าสิบสามวิห้าสองวิแลครับพี่น้อง ดยผู้หญิงโดนไล่แล้วเอ๊โดนหน้าดูนะครับดูนะครับให้ฆ่าชีมมณฑนใหญ่เลยครับพนะี่น้องดูยวมีคนด้วยครับพี่น้องนะ ็ไม่มีอะไรให้มากเล่นเท่าไหร่เลยครับใ,ใครที่ชอบดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากติดตามช่องขอด้วยนะครับติดตามได้นะครับตอนนี้นะครับกดไลค์ได้นะครับกดไลค์ขอให้ถึงขอให้ถึงหนึ่งพันไลค์นะคะหนึ่งพันไลค์นะคะพี่น้องขอให้ถึงหนึ่งพันไลค์เด็ดขาดเลยนะฮะ <Yeah, S 2> นี่ชนะแล้วพี่น้องโอเคมาตาที่สองนะครับเดี๋ยวไปเจอกันตาที่สองไป โอเคนะก็ตอนนี้มาถึงการเลือกแบบแล้วครับพี่น้องการเลือกแบบก็ไม่รู้เอาไหนดีไม่นะครับไม่รู้ใครจะได้เป็นไปลองดูกันไปไม่ได้เป็นนี่ยอ้นี่นเป็นมาดามเฮบาน ตอนแรกนะผมขอแยกไปเก็บเหรียญแย่งคนเก็บเหรียญดีก,กว่าฮ่าไม่รู้มีเหรียญไม่ขอให้มีเหรียญเพราะว่าสมัยนู่นอะแถวเนี้ยมีเหรียญเออขอบคุณนะแต่ที่ดูแต่ผมรู้ความลับเกี่ยวกับด่านนี้นะครับความลับมีสองความลับนะครับความลับก็คืออะเราอะ ถ้าใครแบบเข้าไปในเนี้ยแล้วตัวตวลกมันจะไม่สามารถตีแล้วความรักที่สองนะครับก็ง่ายๆมากนะครับคุณก็เดินไปห้องนี้นะครับคุณก็เข้าห้องนี้ห้องที่สองนี่นะครับความลักที่สองโอเคก็ถือว่าความรักนี้ก็เจ็งไป,เ,ป,เ,งไปเลยูก็นะครับผมจะหาที่แอบก่อนนะครับไม่มีที่แอบไหนที่แอบเนียนๆเลย ปิดไปแปบบ๊บตรงนี้คนแบบนอบเยอะพี่น้องนะคะมาตามหนึ่งไม่รู้ถึงจะตายจะตายนะครับมาแรงกันกนะ็ผมผมขอฝากยาติดตามช่องผมนะโปรดติดตามช่องผมนะครับครั้งหน้านะเดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆเลยนะมีคนอยู่ข้างในบ้างนะ ขออย่าไปแอบตรงน,นี้มันจะได้ไม่ต้องเห็นนะครับเอ๊ะโอเคนะมีความรับอย่างนึ่งก็คือถ้าคุณอยากจะมองตัวตนว่าเอ๊ะอยู่ที่ไหนอยู่ที่นั่นอยู่ที่ไหน,น,อ,ยน,นอยู่ที่นั่นนะ,ะค่ะกดตรงนี้แนะนําเลยกดตรงนี้แนะนานเลยแล้วกดไปที่รูปก,กระเป๋ารูปก,กระเป๋านะครับรูปก,กระเป๋าแล้วก็ยื้ในการทำเอาไฟฉายเนะี่ย ยืดเก็บนะครับแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็กดลูกกระเป๋อีกที<ๆ>ก็จะหายไปแล้วคุณลองกดตรงนี้สิครับกดอ e ที่เป็นสีขาวๆอะอะไรนะอ่านไม่ออกอะช่างมันกดเลยโอ้โหมันอยู่จุดเกิดเลยเนี่ยดูครับตัวผมสามารถดูตัวตลกได้แล้วนะครับเดีย๋ยวผมจะไปหยอกล้อมันก่อนนะครับไปหยอกล้อมันเออมัอกกี้ด,ดนส์ดีไหมับแคปปี้ดนส์ก่อนแคปปี้ดนส์ C แดนเอ้ยพิดผิดซีเดนแดนแดนเดนเอ้ยไปแดนใส่นี่ก่อนตัวตลกหนึ่คลาวส์นะครับขอให้เล่นสนุกนะครับถ้าแบบถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ขอให้สนุกด้วยกันนะครับเพราะเล่นแบบนี้ก็ขอให้ดวงดีนะครับดวงดีแล้วมีมีใจมีความสนุกนะครับแดนแดน มึนลองทำสีแดนใส่มันหน่อยแดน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 ดนด่มันจะฆ่าผมไหมเนี่ยไปแล้วไปแล้วไม่รู้แล้วกลัวกลัวกลัวมันฆ่าผม

แตสภาพมันก็ไม่ทำร้ายเลยเด็โอ้โห oh. มันไม่ทำร้ายดิพี่น้องโอเคนะครับต่อไปตัดสุดท้ายนะครับเดี๋ยวไปเจอรอบที่สามนะครับไปถ่ายรูปก่อนนะครับขออนุญาตถ่ายรูปทูกคนนะครับไปวะโอเคคนระับไปเจอแล้วก็รอบที่สามนะครับ โอเคนะคมาแล้วครับพี่น้องขอให้เล่นสนุกเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวตอบเดี๋ยวผมจะตัดตอนเล่นเลยรอบที่สามผมไม่ได้เป็นนะครับคนอื่นเป็นมาโอ้โหโดันเดิมเลย,ย,ยเหมือนี่ผมทำแรกครั้งแรกเลย,ย,ยคิดเนี่ยโอซายวอรวิผมซื้อละคฆังมาติง,ตงนี่เป็นการรล่ตะเลอหรือว่าอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวผมยืนอยู่ตอนที่หมดเวลาตอนนี้ตัวหนกเริ่มเกมนะครับโอเคนะครับตัวหนกก็ได้เกิดเป็นที่อ่ะเรียบร้อยนะครับโอ้ปีนี่ไงวะไม่รู้อนะรอตัะหนกก่อนให้